ช่วงมากกว่าข่าวในวันนี้นะครับคุณเฉลียวจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับการลง MOU ร่วมกันนะครับระหว่างไทยกับจีนก่อนหน้านี้จีนนะครับก็สนใจอยากจะซื้อข้าวกับยางพารากับไทยนะครับรวมถึงการพัฒนารถไฟรางคู่นะครับวันนี้คุณเฉลียวจะมาพามาพูดคุยในชื่อสินค้าเกษตรแลกรถไฟรางคู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหลายนะครับมาอยู่ในบ้านเรานะฮะเขาเรียกว่าอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
ค่ะ
มาร่วมประชุมกันกับ ไทยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมคราวนี้นะครับแล้วก็มีผู้นำจาก6ประเทศมาร่วมประชุมกันด้วย ก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนทำ MOU กันในหลายเรื่องนะครับเรามีข้อตกลงกับจีนเมื่อวานนี้เซ็นสัญญากันไปทั้งหมดเนี่ย2ประเด็นแล้วก็มีเรื่องของสินค้าการเกษตรร่วมอยู่ด้วยในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้นะครับว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงนะครับเรื่องของ การประชุมแล้วก็มีการตกลงกันนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ6ประเทศก็มีประเทศจีนมีประเทศไทยมีประเทศสปป.ลาวมีกัมพูชาแล้วก็มีเวียดนามนะครับมาร่วมประชุมกันแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ ไทยเรานะครับได้มีโอกาสเจรจาพูดคุยกับผู้นำของจีนนะครับแล้วก็มีการลงนามใน MOU ในการที่จะ ซื้อสินค้าการเกษตรของเรา2ชนิดนะครับก็คือข้าวและก็ยางพารานะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันกับการที่จะให้จีนเข้ามาพัฒนาเรื่องของ รถไฟรางคู่ของเรานะครับไปดูกันนะครับว่าข้อตกลงนี้เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเข้าใจว่า หลังจากนี้ไปนะครับก็จะมีการ ประชุมกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีทางผู้นำของจีนนะครับแล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีของเรานะครับได้ เซ็นสัญญาข้อตกลงในการที่จะซื้อขายสินค้าความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ2ประเด็นนะครับก็คือ1จีน จะรับซื้อสินค้าการเกษตรของเราสองอย่างนะครับก็คือยางพารานะแล้วก็ข้าวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทาง ประเทศไทยเราก็จะให้จีนเข้ามาช่วยในการพัฒนาระบบขนส่ง ทางรถไฟนะครับทางรถไฟคือระบบรางนะ ก็จะให้จีนเข้ามาร่วมในการพัฒนาตั้งแต่หนองคายมาจนถึง สระบุรีแล้วก็เส้นทางเข้ากรุงเทพแล้วก็จะไปทาง ภาคตะวันออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันของกลุ่มประเทศที่อยู่ใน ลุ่มแม่น้ำโขงด้วยกันนะครับเราจะพาไปดูนะครับว่าสินค้าการเกษตรอย่างที่ มีการพูดถึงนะครับว่าสินค้าการเกษตรที่เรา จะมีการ แลกเปลี่ยนกันกับทางจีนเพื่อที่จะให้จีนเข้ามา ทำพัฒนาระบบรถไฟรางคู่ในบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เรามียางพาราที่อยู่ในสต็อกของรัฐเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย 210,000 ตันนะครับเป็นยางพาราที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์รับซื้อไว้นะครับในช่วงของ คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนั้นยางพาราก็ มีราคาที่ค่อนตกต่ำลงพอสมควรตกต่ำไปอยู่ที่ระดับที่ประมาณทัก80 กว่าบาทนะครับ คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อรับซื้อไว้ในยางแผ่นรมควันนะครับกิโลละ104 บาทนะครับส่วนยางแผ่นดิบก็ซื้อ ในราคา100 บาทในช่วงนั้นนะครับยางในสต็อกของรัฐตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย 200,000 กับอีก 10,000 ตันนะครับตอนนี้ยางล็อตนี้ ก็จะต้องระบายออกไปนะครับตอนนี้ยังระบายออกไปไม่ได้เพราะว่ายางพาราราคาตกต่ำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ถ้าคนจะซื้อก็ซื้อในตลาดปัจจุบันดีกว่าที่จะไปซื้อในราคาที่รัฐจะขายนะฮะ นี่คือสต็อกยางพาราของรัฐที่มีอยู่ในวันนี้นะครับเราไปดูเรื่องของสต็อกสินค้าอีกชนิดหนึ่งสินค้าเกษตรก็คือ ข้าวนะครับตอนนี้ข้าวก็ เรามีข้าวอยู่ในสต็อกของรัฐเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดเนี่ย17 ล้านตันนะครับ เป็นข้าวที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซื้อไว้เช่นเดียวกันอาจจะเรียกว่าจำนำแต่จริงๆก็ เรียกว่าซื้อก็ได้เพราะว่า ไม่มีใครมาไถ่ถอนคืนนะครับหลักการของการจำนำก็คือว่าเอาสินค้ามาวางไว้แล้วเอาเงินไปแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยนะจ่ายดอกเบี้ยแล้วถึงเวลาก็มาไถ่ถอนคืนนะครับแต่ว่าสินค้าเกษตร จริงๆก็เลี่ยงไปใช้คำว่าจำนำข้าวนะครับจำนำข้าวไว้ทั้งหมดเนี่ย17 ล้านตันนะครับ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดชัดเจนนะครับว่า โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้เนี่ยน่าจะเกิดความเสียหายทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด 680,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นวงเงินที่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับในการเสียหายแต่ว่าก็มีข้าวอยู่อีกจำนวนไม่น้อยที่มีคุณภาพดีสามารถที่จะระบายขายออกไปได้แล้วก็มีข้าวบางส่วนที่จะต้องปรับปรุงคุณภาพนะครับ นี่คือข้าวจำนวนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องระบายออกไปนะครับเรามีข้าวอยู่ในสต็อกของรัฐเนี่ยทั้งหมด17 ล้านตันนะครับ เราไปดูความเป็นไปได้นะครับว่าสิ่งรัฐบาล ประเทศจีนจะสามารถที่จะรับซื้อสินค้าของเราเนี่ยไปได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับนี่นะ เราเสนอไปนะครับว่าให้จีนช่วยรับซื้อสินค้าการเกษตรเพื่อที่จะแลกกับการที่ให้จีนเข้ามา พัฒนาระบบรถไฟ รางคู่ของเรานะครับนี่นะ เราเสนอให้จีนซื้อสินค้าจากไทยเราทั้งหมดเนี่ย1,700,000 ตันนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในปริมาณนี้นะครับที่จีนสามารถที่จะรับซื้อไปได้ในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับ ส่วนยางพารานะครับเราเสนอไปให้จีนรับซื้อไปทั้งหมดเนี่ย200,000 ตันนะครับ 200,000 ตันเนี่ยเรามียางพาราที่อยู่ในสต็อกของรัฐอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะ 200,000 กับอีก 10,000 ตันนะครับเราเสนอขายให้จีน 200,000 ตันนะครับ ซึ่งจริงๆก็จะมีภาคเอกชนบางส่วนของจีนมารับซื้ออีกส่วนหนึ่งนะครับน่าจะประมาณสัก 200,000 ตันเราน่าจะระบายยางพาราไปได้ทั้งหมดเนี่ย 400,000 ตันนะครับภายในปีหน้านะฮะก็จะช่วยให้สินค้าการเกษตรของเราที่ค้างอยู่ในสต็อกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ระบายออกไปได้ระดับหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับยางพาราถ้าออกไปได้สัก 200,000 ตัน สต็อกของรัฐเนี่ยก็จะหายไปนะครับเพราะว่ารัฐซื้อไว้ทั้งหมดเนี่ย 200,000 กับอีก 10,000 ตันนะฮะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดว่า ทั้งหมดนี้ เรื่องของยางพารานะครับที่รัฐกำลังจะระบายออกไปนะครับให้กับทางการจีนไม่ตรงกับสิ่งที่เกษตรกรชาวสวนยางพาราเรียกร้องนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางพาราเรียกร้องให้รัฐบาลนำยางพารา ทั้งหมดในสต็อกของรัฐเนี่ยนะครับไปใช้อย่างอื่นนะครับก็คือไปใช้ในการ ทำถนน ไปเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสมในการทำถนนนะครับ เกษตรกรมองว่าถ้ารัฐบาลระบาย ยางพาราในสต็อกของรัฐออกไปทั้งหมดเนี่ย 200,000 ตันนะครับก็เท่ากับว่าเอายางพาราสต็อกนี้เนี่ยออกสู่ระบบกลไกของตลาดก็จะทำให้ ไปทุบราคาสินค้า ยางพาราลงมาอีกนะครับไม่ได้ช่วยให้ยางพาราดีขึ้น แต่ว่าถ้าสามารถที่จะเอาไปใช้ในประเทศแปรรูปเป็นอย่างอื่นหรือไปใช้เป็นส่วนผสมของ ถนนนะครับทำถนนก็จะทำให้ สต็อกยางตรงนี้เนี่ยหายไปจากสต็อกของรัฐนะครับก็สามารถที่จะ ผลิตยางพาราสต็อกใหม่ขึ้นมาทดแทนได้นะครับก็จะทำให้ยางพาราเนี่ยกระเถิบตัวราคาสูงขึ้นนะฮะ นี่คือสินค้า2ตัวนะครับที่เราสามารถที่จะตกลงกับทางการจีนได้นะครับและก็จีนก็จะรับซื้อ ข้าวจากเราไปเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณ 1,700,000 ตันนะครับแล้วก็ยางพาราอีก 200,000 ตันนะครับ นี่เป็นข้อตกลงและก็ให้จีนเข้ามาพัฒนาระบบรถไฟรางคู่ของเรานะครับซึ่งเป็น ยุทธศาสตร์ทางด้านการคมนาคมของเราที่รัฐบาลนี้ดำเนินการมานะครับแล้วก็จะ ดำเนินการได้ในปี 2558 แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก 5-6 ปีรถไฟรางคู่ก็จะเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในบ้านเรานะครับคุณณภัทรคุณนิติรัตน์ครับ นี่เป็นสินค้าที่เป็นถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับที่
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เวลานี้เนี่ย ยังมีปัญหาอยู่ พืชเศรษฐกิจและก็เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราด้วยแต่ว่าราคาตกต่ำ เกษตรกรอยู่ยาก หรืออยู่ไม่ได้โดยซ้ำไปนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณเฉลียวค่ะ